สวัสดีค่ะ ที่นี่ห้องสมุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง วันนี้จะพามาแนะนำหนังสือที่เราได้เลือกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีอันไหนน่าสนใจบ้าง ไปกันเลย ในส่วนที่1นะคะ ก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับบางระจัน จะอยู่ในหมวดของประวัติความเป็นมา สามารถหาความรู้กันได้นะคะ ในส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการ์ตูนเวทมนต์ เราก็จะเลือกเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ในเนื้อหานี้น่าอ่านมากเลยค่ะ หรือจะอยู่ในหมวดของนวนิยาย เชื่อเลยค่ะ ว่าหลายคนชอบอ่านแบบนี้แน่นอนค่ะ ในส่วนที่ 3 จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับโปรแกรมกราฟิก การตัดต่อภาพ ในเนื้อหาก็จะบอกวิธีการใช้โปรแกรม ส่วนมากจะเน้นเกี่ยวกับความรู้ค่ะ ในส่วนที่ 4 จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม และโค้ดของธุรกิจค่ะ หรือว่าเป็นหลักการเขียนโปรแกรมวิธีใช้ต่างๆ นั่นเองค่ะ มาในส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการติวสอบกพอยู่ในหมวดวิชาการค่ะ และท่านใดอยากจะอ่านก็สามารถมานั่งอ่านได้ค่ะ